เสียงกระซิบจากจักรวาล เข้าใจคลื่นพลังงานที่มองไม่เห็น สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูพูลลี่ Spiritual life จะนำพาคุณเข้าสู่รายการ เส้นทางแห่งการตื่นรู้ ขอบคุณที่คุณยังเดินอยู่บนเส้นทางแห่งการตื่นรู้ร่วมกันนะคะ วันนี้ครูอยากจะพาคุณก้าวลึกเข้าไปอีกขั้น เพื่อสัมผัสกับสิ่งที่ไม่มีรูป ไม่มีเสียง ไม่มีสี แต่กลับมีอิทธิพลต่อชีวิตของคุณทุกวินาที นั่นก็คือ คลื่นพลังงาน พลังงานที่มองไม่เห็น แต่ส่งผลลึกกว่าที่คุณคิด โลกของเราไม่ใช่แค่สิ่งที่ตาเห็น ในทุกขณะยังมีคลื่นพลังงานหมุนเวียนอยู่รอบตัวเรา คลื่นความคิดของคุณ คลื่นความรู้สึกของคนรอบข้าง คลื่นแม่เหล็กของโลก คลื่นจากดวงดาว และคลื่นจากมิติที่สูงกว่านั้น ทั้งหมดนี้ซ้อนทับกันอยู่ในสนามพลังที่วิทยาศาสตร์เรียกว่า ควอนตัมฟิลด์ แต่ในทางจิตวิญญาณเรารู้จักมันในนามสนามจักรวาลหรือเครือข่ายแห่งจิตรวม จักรวาลไม่ได้พูด แต่มันส่งเสียงกระซิบผ่านความถี่ถึงคุณ คุณเคยรู้สึกไหมคะว่า บางวันที่ยังไม่ทันมีอะไรเกิดขึ้นเลย แต่ใจของคุณกลับรู้สึกหนักอึ้งหรือรู้สึกอึดอัด หรือบางทีคุณอาจรู้สึกเบาวิว เบาสบาย โดยไม่รู้สาเหตุ นั่นก็เป็นเพราะว่า คุณกำลังรับคลื่นความถี่จากจักรวาล จักรวาลสื่อสารกับเราผ่านพลังงาน และพลังงานเหล่านั้นก็สื่อสารด้วยความถี่ ทุกๆความคิด ทุกอารมณ์ ล้วนมีความถี่เฉพาะตัว ความรักจะมีคลื่นความถี่ที่สูง ความกลัวมีคลื่นความถี่ต่ำ ความสงบมีคลื่นความถี่ที่มั่นคง ส่วนความโกรธนั้นมีความถี่ที่แปรปรวน และนี่คือเหตุผลว่าทำไมคุณสงบนิ่ง คุณจึงได้ยินเสียงกระซิบจากจักรวาลชัดเจนที่สุด เมื่อคุณอยู่ในความสงบ และเมื่อคุณได้เปลี่ยนความถี่ คุณก็จะเปลี่ยนประสบการณ์ชีวิตของคุณไป ในโลกของพลังงาน คุณไม่ได้ดึงดูดสิ่งที่คุณอยากได้ แต่คุณดึงดูดสิ่งที่สั่นสะเทือนเท่ากับคุณ ถ้าคุณอยากจะสัมผัสปาฏิหาริย์นะคะ คุณต้องตั้งตัวเองให้อยู่ในความถี่ของปาฏิหาริย์ แล้วอะไรคือคลื่นความถี่ของปาฏิหาริย์ล่ะ นั่นก็คือความสงบ การเปิดใจรับ และการไว้วางใจ วันนี้นะคะ ครูพูลลี่จะพาคุณไปฝึกแบบฝึกง่ายๆ เพื่อฟังเสียงกระซิบของจักรวาล ผ่านคลื่นพลังงาน แบบฝึกหัดฟังความถี่ของจักรวาลในตัวคุณนี้นะคะ เมื่อคุณทำแบบฝึกหัดแล้ว ถ้าเสียงไกด์ของครูได้จบลง คุณสามารถหยุดวิดีโอแล้วทำสมาธิต่อฟังเสียงภายในได้นะคะ พร้อมหรือยังคะ หาที่นั่งที่สบายสบาย นั่งให้สบายนะคะ เรามาเริ่มกันเลย ให้คุณหลับตาลงเบาๆ หายใจเข้าลึกๆ และหายใจออกยาวๆ อีกครั้งหนึ่ง หายใจเข้า รู้สึกถึงอากาศที่เข้าสู่ร่างกาย หายใจออก ปล่อยทุกอย่างที่ไม่ใช่ตัวคุณ ตอนนี้ให้คุณจินตนาการว่า คุณอยู่กลางสนามพลังของจักรวาล เหมือนทะเลที่เงียบ ไร้คลื่น แต่คุณรู้สึกได้ถึงแรงสั่นสะเทือนที่นุ่มนวล จากนั้นให้คุณตั้งใจฟังเสียงภายในหัวของตัวคุณ เสียงที่ไม่ใช่เสียง เหมือนบางสิ่งกำลังกระซิบ แต่ก็ไม่ใช่คำพูด เป็นความรู้สึก เป็นพลังงาน เป็นการสื่อสารที่ไม่ต้องใช้ภาษาใดๆ อยู่กับความรู้สึกนี้ประมาณหนึ่งนาทีนะคะ แค่ฟังโดยไม่ตีความ ไม่วิเคราะห์ และไม่ตัดสิน หากคุณรู้สึกอะไร แค่รับรู้ หากคุณไม่รู้สึกอะไร แค่ยอมให้ตัวเอง นิ่ง อยู่กับความว่าง การทำแบบฝึกหัดนี้นะคะ จะค่อยๆขัดเกลาคลื่นพลังในตัวคุณ ให้สอดคล้องกับจักรวาล ให้คุณเริ่มได้ยินเสียงกระซิบที่มาจากแหล่งพลังอันบริสุทธิ์ เพื่อให้คุณเดินทางบนโลกใบนี้ โดยไม่หลงทิศทางอีกต่อไป ขอบคุณที่ฟังเสียงนี้ ขอบคุณที่เปิดใจให้พลังงานใหม่ได้ไหลผ่าน ขอให้คุณมีความถี่แห่งความรัก ความสงบ และการตื่นรู้ เพื่อเป็นเพื่อนร่วมเดินทางสู่เส้นทางแห่งการตื่นรู้ต่อไป